พามานั่งตกปลาเล่นครับ มาชมบรรยากาศ มาพามาชมบรรยากาศ นั่งเล่นสบายครับ ตกปลาครับ มานั่งตกปลาเล่นครับ วิวสวยดีครับ
ไม่เห็นนะ
ใช้ใช้เหยื่ออะไรอะพี่
อะไรครับ
ใช้เหยื่ออะไรตก
ไม่รู้นะเขาแนะนำมาก็เอามาใช้ดู ซื้อมา
เท่าไหร่อะ
ห้าสิบบาท แล้วมันไม่กินเลยอ่ะ
ไม่ค่อยกินเท่าไหร่นะ
ไม่กินไม่ไม่กินเลย ที่จริงมันต้องเป็นกุ้งอ่ะกุ้ง
กุ้ง
กุ้งสด กุ้งสดเป็ดก็ได้
อืม
ใช่ เมื่อวานมาตกได้เยอะอยู่นะ
แล้วเท่าไหร่กี่โลได้
ฮะ
ได้ได้กี่กี่ตัวได้
เขากินกุ้งอ่ะกุ้งพวกนี้เขากินกัน
ไอ้เหยื่อนี้มันกินกุ้งส่วนมากนะ
อ๋อไม่ปลาพวกเนี้ยเขาจะกินกุ้ง
อ๋อ แต่ลูกปลามันเยอะนะ
อ่า
ลูกปลา ถ้าไปน้ำเจ้าพระยาเดี๋ยว
ครับ
ปลาสวายเยอะ
ใช่
แต่ก่อนผมเคยไปตกเล่นเนี่ย ผมก็ชอบตกปลา
ต้องไปซื้อเอามา
ฮะ
ต้องไปซื้อเอา
อืม
ซื้อเข้า
ตัวตัวใหญ่ๆอ่ะ
เออ
ไม่กล้ากินเหมือนกันนะ เห็นที่นี่ไม่น่ามีปลาสวายอะ
ไม่มี เมื่อวานเนี่ยผมไปตก ตัวใหญ่มากมันหลุดไปอ่ะ
ปลาอะไร
ไม่รู้นะไม่ทันเห็นเลยมันลัก
ตัวใหญ่มากไหม
ลักเบ็ดผมไปมันเดินตรงนู้นอ่ะมันลักเบ็ด
อืม
ไม่ทันจับเลย
นี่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 
มันลายว่าไม่ให้นั้นไม่ไผ่เวียดนั่นว่าว่า
นะ
ไอ้ไผ่เป็ดนะว่า
ฝั่งนู้นน่าจะเยอะเหมือนกัน
จะมาตกเหรอ
ไม่ผมจะมาดู
อ๋อมาดู ว่าเพิ่งตกนี่แหละผมตกไม่ค่อยเป็น
อืม คันเท่าไหร่พี่ซื้อมา
ผมซื้อมาชุดหนึ่งสามร้อยห้าสิบ
ครับเพื่อนๆมาตกปลา
มันไม่แตกแล้วครับ
อืมกระตุก
อืม อ่ะใส่เม็ดใหญ่ละ เม็ด ฮะ
บรรยากาศดีนะตรงเนี้ย
ฮะ
บรรยากาศดีมากนะ
อะไรนะ
บรรยากาศดีมาก
ใช่ <laughs> อยู่ห้องมันร้อนอ่ะก็เลยมาหาตกปลาดีกว่า
อืม
ดีกว่าที่นั่ง
อยู่อยู่อยู่ที่ไหน
ผมอยู่สามลงเหนือนู่น
นะ
อยู่สามลงเหนือ
โอ้มาตั้งนั่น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  ผมมาตั้งไกลเลยนะ
ใช่
ผมอยู่ตรงนี้เอง
อ๋อ
ใกล้โรงจำนำอะ
อ๋อ มันไม่ยอมแตก
ต้องเอาเหยื่อดีๆหน่อยอะ
ใช่
ไม่ผมก็ตกไส้เดือนอะ
ต้องซื้อเอาอะไรแล้ว
ขุด
ขี้เกียจ
บ้านนอกอะ
<laughs> ไม่รู้จะขุดไหนอยู่นู่น
หายากอะ
ใช่ ในเมืองด้วยผมอยู่ ไม่รู้จะไปขุดตรงไหน
คนมาตกเยอะมากนะนะ
ใช่ทุกวันไม่ค่อยเยอะแล้ว
ตกทุกวันเนี่ยผมเห็นเนี่ย
ครับ
แต่ผมไม่เคยมาแวะมานั่งดู เออก็ได้ได้ได้เยอะนะ
มันน่าจะไม่กินนะเหยื่อ
อืม แต่ตรงนี้มันมีเยอะอันนี้ปลาเนี่ย มันก็มันได้เยอะนะ ได้กระถางหนึ่งนะ
เขาใช้ เขาใช้ไส้เดือนนู่นนะ
เออไส้เดือนน่ะดี หายากอะไส้เดือนใช่ใช่ไส้เดือน
อ่า ใช่ ลุงแกเอามาตัวเล็กๆน้อยมาก
ไม่ตอดเลยนะ
มันไม่มันไม่กินเลย
อืม ผมขอลองดูบ้างดูพี่ ไม่ตอดเลยฮะ ลองฝั่งนู้นดู เดี๋ยวผมไปลองฝั่งนู้น
ปลาตัว เออเหยื่อ
มันกินไปแล้วอ่ะ มันกินไปแล้วไหมอะ
ครับ
มันกินว่ามันหลุดออกนะ
มันหลุดออก
อืม
เหยื่อมันไม่ค่อยอยู่
เหยื่อไม่ดีอะผมว่าเหยื่อเนี่ย มันเป็นอะไรอ่ะเหยื่อ
ไม่รู้ เขาเขาแนะนำมา แนะนำมาก็ทำตามเขา
ผมก็เปลี่ยนใส่เหยื่อครับ
เบ็ดมันเล็กอะต้องเปลี่ยนเหยื่อ
โอ้ตาใหญ่ๆอ่ะ
ต้องเบ็ดใหญ่ๆหน่อย
กินดีใช่ไหม
เพราะว่าปลามันตัวใหญ่
อืม เออที่แม่น้ำเจ้าพระยานี้ได้ตัวใหญ่แน่นอนได้แน่นอน
ครับ
แต่ก่อนผมเคยไปตก
ไม่กล้าไปตกเดี๋ยวเขาเขาน่าจะไม่ให้ตกมั้ง
แต่ก่อนผมอยู่
ครับ ครับ
นี่ลองฝั่งนี้ดู นี่ครับเพื่อนๆ ตกปลาครับ ปลาเยอะมากนะครับ ดูว่าจะได้ไหมนะครับ ทำดักก็เอาไส้เดือนนะครับจะดีกว่านะเพื่อนๆอันนี้มันไม่ค่อยกินเลย เหยื่อ เหยื่อนี้ปลาไม่ค่อยกินเลยครับ ต้องเอากุ้ง มันหลุดนะ
ครับ
เอาเลย มันไม่ค่อยกินเลยอ่ะ
มันไปแล้วใช่ไหมล่ะ
ถ้าเป็นไส้เดือนผมว่าน่าจะได้ ไอ้เหยื่อนี้มันหลุด เนี่ย
มันไม่มีไส้เดือน
กุ้งก็ได้
ชื่อว่าสารหาหรอก
วันมาตกได้เท่าไหร่อ่ะ เมื่อวานมาตกได้เท่าไหร่
ไม่ได้ไม่ค่อยได้เลย
ไม่ค่อยได้เท่าไหร่ แต่คนตกทุกวันนะ
ผมไม่ตกทุกวันผมมาตกวันเนี้ยหยุดงานแล้วมาตกอ่ะ
ไม่คนอื่นมาตกทุกวันผมเห็น
ไม่ขายอ่ะว่าไม่ขายไม่แล้วบอกเนี่ย ได้ได้ ไม่นุ่นขายอ่ะ ไม่ขายอ่ะ เออก็ผมรู้ให้เลย
เปลี่ยนอะไร บรรยากาศ ดีนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวลูกตุ้มใหม่อะ ได้บ้างตัวได้ได้กี่ตัวแล้ว
ยังไม่ได้
<laughs>
อันนี้มันก็หลุดไปแล้ว
นะ
ไอ้ตัวนี้ไอ้ตัวหมู
หลุดแล้ว นู่นต้องฟางไกลๆอ่ะ
น้ำน้ำแหลม
อืม ฝั่งนู้นอ่ะ แต่ปลามันก็มีนะแต่มันไม่ค่อยกินเหยื่อ ไอ้ต้องเอากุ้งไส้เดือนนะผมว่าดีมาก เพราะไส้ไส้เดือนมันจะคาวไงกลิ่น ครับเพื่อนๆแค่นี้ก่อนนะครับ